ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทางช่องสิน พารวย ทุกๆคนเนาะครับเนาะ อ่า ครับมื้อนี้ก็สิมาลงเลขเด่นล่างครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ อ่ามาแก้ไขใหม่ครับมาแก้ไขใหม่ เพราะว่าลงไปแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่าลงผิดเนาะครับลงผิด อ่า ก็เลยจะมาแก้ไขเลขใหม่ครับเป็นคลิปที่สองครับสำหรับเลขล่างเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี้ได้ลงไปแล้วครับแต่ว่า ต้องมาแก้ไขใหม่ครับเพราะว่ามันบ่ถูกเนาะครับลงผิด มาแก้ไขใหม่ครับ สำหรับเลขเด่นล่างงวดที่แล้วเนาะครับเนาะหลุดครับเด่นล่างงวดที่แล้วหลุดนะครับ หลุด ออก ออกสองหกเนาะครับ ออกสองหก ออกสองหกครับ งวดที่แล้วเขาแต่เลขแต้มครับแต้มแปด เขาเลขแต้มเขาแต่เลขแต้มครับส่วนเลขจับคู่เลขเด่นเลขวิ่งหลุดไปเลยครับ หลุด กับมีเขามีหลุดเนาะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะครับ สำหรับงวดนี้ก็มาตามกันต่อครับว่ามันสิเขาหรือมันสิหลุดเนาะครับเนาะครับกลับมาเบิ่งกันเลยครับ เด่นล่างครับประจำวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งสิงหาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เด่นสามตัว มาหนึ่งตัวนะครับหรือสองตัว เด่น หก เจ็ด หนึ่งครับ เด่นหกเจ็ดหนึ่งครับ เด่นสองตัวครับ สองตัวนี้ต้องติดหนึ่งตัวเลยครับถ้าสูตรบุรุษนะครับเนาะเด่น หกกับเจ็ดครับ เด่นหกกับเจ็ด เด่นหกกับเจ็ดครับ วิ่งเจ็ดด้วยครับ วิ่งเจ็ดครับ วิ่งเจ็ด สำหรับเลขจับคู่นะครับ อ่าเลขหลักสิบก่อนนะครับเด่นหลักสิบ เด่นหลักสิบหนึ่งหกเจ็ดครับ หก หนึ่งเจ็ดหก หลักสิบหนึ่งเด่น หนึ่ง เจ็ดหกครับ หลักสิบ อ่าหลักหน่วยครับ เด่นหลักหน่วยครับ สองห้าเจ็ดเก้าครับ สอง ห้า เจ็ด เก้าครับ หลักหน่วยสองห้าเจ็ดเก้าครับ <coughs> เด่นหลักหน่วยสองห้าเจ็ดเก้าครับ จับคู่ครับ จับคู่นะครับเนาะจับคู่กับสิ เด่น หกสอง หกห้า หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า ถ้าหนึ่งมา หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าครับ อ่าสำหรับเลขแต้มเนาะครับ แต้ม หนึ่งสามสี่หกแปดครับหนึ่ง สาม สี่ หก แปด อันนี้คือเลขแต้มนะครับหนึ่งสามสี่หกแปดครับนี่คือเลขแต้ม <coughs> สำหรับเลขที่เขาแต้มนะครับเลขที่เขาแต้มก็มี หกสองแต้มแปดครับ หกห้าแต้มหนึ่ง หกเจ็ดแต้มสาม หกเก้าแต้มห้าแต้มห้าบ่มีครับเจ็ดสองแต้มเก้า บ่มีครับเจ็ดห้าแต้มสองกับบ่มีครับเจ็ดเจ็ดแต้มสี่ เจ็ดเก้าแต้มหกครับ หนึ่งสองแต้มสาม หนึ่งห้าแต้มหก หนึ่งเจ็ด แต้มแปดครับ สำหรับเลข เด่นก็มีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคู่เป็นเลขที่เขาแต้มเนาะครับเนาะ จับจุดเด่นครับ เด่นห้าคู่ครับ ตรง ห้าคู่ตรงครับ หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดเก้า หนึ่งห้าครับ ห้าคู่ตรงครับ นะที่ซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลกันเลือกเอาหาคู่นี้นะครับ ถ้าได้หาคู่นี้มักตัวใดก็เลือกเอาคู่นั้นเนาะครับเนาะ เลือกเอาคู่นั้น เพราะว่าจะไปซื้อบัดมันก็เรื่องเงินเนี่ยครับเลือกเอามักตัวใดก็ต้องเลือกเอาครับ คิดว่าคือสิบ่หลุดครับงวดนี้ มันบ่น่าสิหลุดซ้ำมันหลายงวดแล้วครับ ครับ อ่ะจะออกยังเนาะครับเนาะ อ่าลงเป็นคลิปที่สองเด้อครับสำหรับเลขล่าง เพราะว่าลงไปแล้ว แต่ว่าลงผิดครับก็เลย มาลงใหม่เนาะครับเนาะให้มาลงใหม่พ่อแม่พี่น้อง ลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใหม่ครับเพราะว่าลง ปรับกล่องขึ้นหน่อยครับเอาแคปหน้าจอได้ครับอันนี้ แคปหน้าจอ ครับสำหรับเลขเด่นล่างประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวครับเด่นหกเจ็ดหนึ่งครับ อ่าเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นหกกับเจ็ดวิ่งเจ็ดครับ อ่าสำหรับเลขหลักสิบก็มีหนึ่งเจ็ดหกครับหลักหน่วยมีสองห้าเจ็ดเก้าครับ เลขจับคู่ก็มีหกสองหกห้าหกเจ็ดหกเก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าครับ สำหรับเลขแต้มมีหนึ่งสามสี่หกแปดครับหนึ่งสามสี่หกแปดเลขที่เขาแต้มก็มีหกสองหกห้าหกเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดสอง อ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งสอง อ่าหนึ่งหาหนึ่งเจ็ดครับสำหรับเลขที่เขาแต้มเนาะครับเนาะสุดเด่นสุดเน้นสุดประตงหาคู่ตรงครับ หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดเก้า หนึ่งหาครับ เจ็ดสองนี่บ่ขอแต้มนะครับเจ็ดสองนี่บ่ขอแต้ม แต่ว่าเพื่อแต้มรุดเนาะครับเพื่อแต้มรุด อาจสิมาได้ครับ เด่นแต่แต่ที่มีอยู่ เน้นนะหนึ่งเจ็ดหกเจ็ด เจ็ดเก้าครับอันนี้เป็นตัวกันเนาะครับเจ็ดสองกับหนึ่งหานี่ครับ เน้นหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเก้าครับครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะถ้ามักถ้าชอบก็กดได้ยังบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามช่องสิน พารวยนำเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีสวัสดีครับ